สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้ เจอกันหลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆโอ้ย หัวก็ ยุ่งๆอยู่เนาะเพิ่งจะเลิกงานกลับมาแล้วกินข้าวนะคะเพื่อนๆก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้จะมาให้เพื่อนๆดู การปลูกต้นมะกรูดนะคะปลูกต้นมะกรูดแบบไหนแบบยังไงให้ใบดก แล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะไม่มีเพี้ยนะคะออกใบดกมากเลยนะคะแตกใบอ่อนแบบว่าสะพรั่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะคะปลูกมะกรูดง่ายๆนะคะในกระถางนะคะในกระถางนะสำหรับคนที่ไม่มีที่เนาะมีอยู่แค่ระเบียงคอนโดเล็กๆเนาะเหมือนอย่างที่ยายแป้วอยู่ทุกวันนี้นะคะเป็นก้อนระเบียงเล็กๆเนาะระเบียงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ อยู่กับระเบียงเล็กๆเนาะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากเลยจ้า นี่เห็นบ่ เห็นไหมระเบียงเล็กๆที่ยายแป้วเช่าอยู่เนาะมันก็ไม่มีพื้นที่เนาะก็เลย ลองปลูกมะกรูดในกระถางดูนะคะผลลัพธ์ออกมาดีมากเลยนะคะไปดูกันเลยนะคะว่า ยายแป้วนะคะอยู่ในต่างแดนนะคะปลูกยังไงนะคะให้ออก ใบดก เงางามนะคะเราไปดูวิธีทำกันเลยนะมีแค่2สิ่งเท่านั้นนะคะที่ทำให้ มะกรูดของเรานะคะออก ใบได้ดกมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มีเพี้ย สีเหลืองเอ้ยไม่ใช่เพี้ยอะไรเดี๋ยวเพี้ยตัวสีเขียวๆนะคะเพี้ยตัวสีเขียวๆนะคะมันจะชอบเกาะตามใบมะกรูดเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆมันหายไปหมดแล้วนะคะเพราะยายแป้วใช้สิ่งนี้เท่านั้นนะคะไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่จ้ะพี่น้องที่มะกรูดที่ยายแป้วนะคะปลูกไว้นะคะ เพราะตอนที่ซื้อมานะคะต้นเขายังเล็กอยู่แค่ประมาณแค่นี้ได้มั้งคะ ประมาณแค่นี้ได้แล้วเนาะ ประมาณแค่นี้นะคะประมาณแค่นี้เนาะแค่นี้นะ แต่ตอนนี้ดูนะคะเพื่อนๆว่าเขาโตขึ้นไปอย่างงามมากเลยนะคะงามแบบว่า ออกยอดอ่อนตลอดเลยนะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะนี่แตกมาจากข้างล่างเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะเขาแตกออกมานะคะสองกิ่งนี้นะคะแตกขึ้นไปให้ นี่เลยนะคะนี่ นี่ ออกแบบว่า ไม่น่าเชื่อเนาะดูใบนะคะเพื่อนๆ เงางามนะคะเป็นแบบว่าอุ้ยสะออนมากเลยนะทุกคนสะออนจริงๆเลยจ้ะ ดูสินี่ เป็นแบบสภาพอย่างนี้เลยนะเพราะว่ายายแป้วใช้สิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่มีอย่างอื่นไม่ได้มีปุ๋ยไม่ได้มีอะไรเลยอันนี้แมงอะไรไม่รู้มันมาลักกัดเนอะนี่ แมงอะไรก็ไม่รู้มาลักกัดรูโวเลยเสียดายจริงๆเนาะเพื่อนๆเสียดายแต่เนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะแบ่งให้แมลงกินบ้างดูสิคะดูใบนะทุกคนดูใบนะดูยอดที่เขาออกนะทุกคนนี่ดูยอดนะ อุ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากเลยนะคะที่อยู่ ในต่างแดนแล้วสามารถปลูกมะกรูดทานเองได้ดกขนาดนี้นะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ มันเยอะมากๆเลยนะคะมันแตกแบบว่า เนี่ยค่ะ แตกแบบว่าเนี่ยออกมาออกทุกแง่เลยอันนี้ก็ออกอันนี้ก็ออก อันนี้ใบก็เริ่มจะแก่แล้วเนาะนี่ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ ออกมานี่อย่างนี้เลยนะ อันนี้ออกทุกจุดเลยนะคะทุกคน ออกทุกจุดเลยที่ยายแป้วใช้ตัวนี้ ตัว ใช้ของสิ่งนี้นะ ลดเขา เป็นประจำเนาะลดเขาเป็นประจำเนาะ เดือนละ1 ครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆดูสิคะดูเขาแตกใบอ่อนเนาะ อะไรจะ สวยงามขนาดนี้เนาะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยรอบต้นเลยนะคะเขาจะออกมาแบบรอบเลยรอบเลยอันนี้ก็เหมือนกัน แตกจนรอบไปหมด มาดูข้างนี้กันบ้างนะคะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะแตกดีมากเลยในระยะเวลาแค่2 เดือนเท่านั้นนะทุกคน2 เดือนนะคะเนี่ยเขาจะแตกแล้วโตอย่างเร็วเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะตั้งแต่เดือน อะไรหน้าร้อนเดือนเมษาพฤษภาค่ะประมาณ2 เดือน2 เดือนเข้าเดือนที่3เนาะ เนี่ยค่ะเขาจะงามมากขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ย ไปค่ะไปดูกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้อวดต้นมะกรูด พอใจแล้วเราก็จะไปดูกันแล้วค่ะว่ายายแป้วใช้อะไร ลดต้นมะกรูดของเรานะคะเขาดึงได้งามได้อย่าง น่าชื่นชมขนาดนี้นะคะ น่าเหลือเชื่อนะคะเพื่อนๆสิ่งใหม่ที่ยายแป้ว ค้นพบนะคะ ทุกคนไปค่ะไปดูเลยนะคะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะว่ายายแป้วใช้อะไรนะคะ อยู่ในต่างแดนนะคะเพื่อที่จะปลูกต้นมะกรูดให้ได้สวยงามขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันนั้นนะคะทุกคนเป็น เป็น กากกาแฟนะคะกากของกาแฟนะคะกาแฟที่เราดื่มเสร็จแล้วนะคะที่เรากาแฟสดนะคะที่เราดื่มเสร็จแล้วนะคะที่ แล้วมันก็จะมีกากกาแฟเป็นแบบนี้เนาะนี่เป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่ เป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีน้ำเปล่า ยายแป้วก็จะเอากาแฟนะคะกากกาแฟเนี่ยนะคะผสมในน้ำเปล่า ลงไปแบบนี้เนาะ สัก2ช้อนโต๊ะเนาะ ถ้าแล้วก็เราก็จะคนนะคะเพื่อนๆคนให้เขาเข้ากันดี น้ำจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามคือถ้าจะลดใส่น้ำเยอะแต่จริงๆแล้วต้นใบมะกรูดเนาะเขาไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะเราจะลดน้ำเขาแค่10 วันจะลดสักทีหนึ่งหรือว่า 7-8 วันอาทิตย์หนึ่งก็ถึงจะลดให้น้ำเขาสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราอย่าใช้ทุกครั้งไปนะคะเพื่อนๆให้เว้นระยะเขาบ้างนะคะให้เว้นระยะเขาห่างสัก2 หรือ 3 อาทิตย์เราค่อยใช้นะคะน้ำกาแฟแบบนี้เนาะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราจะมาพอเราผสมเสร็จแล้วแบบนี้เนาะ พอเราผสมแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ผสมน้ำแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเอาน้ำกาแฟที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ลด ไปที่โคนมะกรูดนะคะลดเหมือนเราลดน้ำทั่วไปเนี่ยนะคะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากลดเหมือนเรา รดน้ำผักน้ำ น้ำผักน้ำ อะไรทั่วไปเนี่ยแหละค่ะลดไปเลยนะคะลดไปให้เขา อย่าลดเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามะกรูดอ่ะเขาไม่ค่อยชอบน้ำทักเท่าไหร่นะคะเขาไม่ค่อยชอบน้ำทักเท่าไหร่เห็นไหม พอเราลดเสร็จแล้วเขาก็จะซึมซับลงไปข้างล่างเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะซึมซับเข้าไปข้างล่างนะคะ แล้วเขาก็ ถ้าน้ำเขา ถ้าเขามีน้ำ ถ้ายังไม่แห้งมากนะคะถ้าเขายังมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์อยู่ที่เขาจะดูดดื่มได้นะคะเพื่อนๆน้ำที่เราลดลงไปนะคะจะไหลออกมาในกระถางอย่างเร็วแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะแสดงว่าเขายังมีความชุ่มชื้นอยู่ทางล่างเนี่ยนะคะใต้กระถางเนาะ พอดีคิดว่ายายแป้วคงจะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาคงจะลดน้ำไปนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้อยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งเขาไว้ประมาณ2อาทิตย์เราจะไม่รดน้ำเขาอีกเลยนะ อีก2อาทิตย์ข้างหน้าเนาะ ก็จะปล่อยให้เขาดูดซับน้ำ อันเก่าให้หมดก่อนนะคะแล้วก็จะลดเนี่ยนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆใช้ ผงกาแฟเนาะผงกาแฟแบบนี้เนาะ ผงกาแฟที่เราดื่มเสร็จแล้วเนาะที่บ้านเนาะ ที่บ้านถ้าคนที่อยู่เมืองไทย คนที่อยู่เมืองไทยถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟแบบนี้นะร้านที่ขายกาแฟสดนะเขาจะมีอันที่เพราะอันนี้มันเป็นกากกาแฟสดเนาะครับเพื่อนๆ กากกาแฟสดแต่ถ้าคนอยู่เมืองนอกเขาก็คือพวกฝรั่งเขาก็จะดื่มอย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำทุกวันนะคะก็เลยไม่มีปัญหาที่จะหามาได้เพราะบ้านยายแป้วก็ดื่มเป็นประจำนะคะเพราะพ่อใหญ่แกก็ดื่มกาแฟแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะแทบทุกวันเนาะแทบทุกวันก็เลยมีกาแฟแบบนี้เยอะนะคะถ้าไม่มีที่ทำงานยายแป้วเยอะแยะเลยค่ะ เอาวันละเป็นหลายๆโลก็ได้นะคะที่ทำงานยายแป้วนะคะ เยอะเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆก็ลดอย่างนี้นะ ลดอย่างนี้ เดือนหนึ่งสักหนสองหนเนาะ นั่นแหละ เนี่ยก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายแป้วอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะให้เพื่อนๆได้เพื่อนๆปรับเอาไปใช้กับต้นมะกรูดตัวเองเนาะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเนาะ คนที่อยู่เมืองนอกแล้วเลี้ยงต้นมะกรูดยังไงให้เลี้ยงต้นมะกรูดยังไงให้ดกให้เงาให้งามเนาะเหมือนของยายแป้วนะคะ นี่ค่ะก็เอาสูตรนี้ลองไปใช้ดูนะเพื่อนๆเพราะว่ายายแป้วใช้ได้ผลดีมากเลยนะจ๊ะเพราะว่าผงกาแฟ เพราะว่าผงกาแฟจะช่วยปรับสภาพดิน ดินเปรี้ยวดินอะไรเนี่ยค่ะเขาจะปรับสภาพ ดินได้ดีมากเลยนะคะยายแป้วก็จะใช้อันนี้นะคะประจำนะคะ ประจำนะคะ คือแต่ จริงๆแล้วนะคะตอนแรกยายแป้วก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไรทำไม มะกรูดเราถึงได้งามขนาดนี้ก็เลยมานึกขึ้นได้ว่านี่แหละก็เราใช้น้ำอันนี้รดเป็นประจำเนาะรดเป็นประจำแล้วมันได้ผลดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเนาะโอ้อยากอวดจังเลยเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ๆไม่มีใบมะกรูดกินก็คอมเมนต์มาหายายแป้วเลยจ้ายายแป้วมีใบมะกรูดสดๆเด้อ เนี่ยจากกระสวนจากที่เองเดี๋ยวพอ เขาเริ่มจะโต กว่านี้ยายแป้วจะลองตอนกิ่งมะกรูดดูเนาะเนี่ยตอนกิ่งอย่างเนี้ยเนาะยายแป้วก็ไม่เคยลองตอนสักทีเนาะจ๊ะแต่ว่าอยากจะลองดูเนาะว่าจะตอนได้ไหมเนาะว่าจะตอนได้ไหม ถ้าคนไหนที่ตอนเป็นก็ คอมเมนต์มาบอกยายแป้วมั่งเด้อจ้านี่ ยายแป้วก็อยากจะตอนนะอยากจะแบ่งออกเป็นสัก 2-3 ต้นเนาะ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่อยากได้ต้นมะกรูดเนาะจ๊ะ ก็จะได้นั่น เพราะเมื่อก่อนยายแป้วซื้อมามันต้นแค่นี้เองเด้อ ตอนนี้มันตกแบบว่าตอนนี้ไม่กี่เดือนผ่านมานะเขาแตกกิ่งออกมานี่เห็นไหมคะเขาแตกกิ่งแตกก้านออกมานี่ใบสวยงามมากเลยอ่อนละอ่อน ละอ่อนไปหมดเลยจ้ะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ยายแป้วก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ถ้าใครชอบยายแป้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้มีต้นมะกรูดไว้กินเนาะค่อยก็อยากให้เพื่อนๆมีต้นมะกรูดเอาไว้ ใช้ในบ้านเองจะนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาสำหรับคนที่อยู่ นอกเมืองเนาะไม่มีร้านไทยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็ปลูกแบบนี้ได้เลยเนาะ นี่ คลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีนะคะลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวยายแป้วจะไปทำงานแล้วเด้อจ้าทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะถ้าชอบต้นมะกรูดยายแป้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะนี่จ้านี่จ้าต้นมะกรูดงามๆเด้อจ้า